สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องขอบพระคุณในทุกสิ่ง จากพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปด
พระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปด จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย
เปาโลเน้นย้ำให้กับเราว่าให้เราเรียนรู้ในการที่ต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี และเปาโลให้เหตุผลว่ามันเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏในพระเยซูคริสต์เจ้า นะฮะถ้าพูดง่ายๆว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์เคยขอบพระคุณพระเจ้า หรือในความหมายหนึ่งว่าพระเยซูคือต้นแบบ ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบไหนก็ตามแต่องค์พระเยซูเจ้านั้นขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ อันนี้คือสำคัญในการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นการทำตามอย่างที่พระเยซูทำ แต่ถามว่าการที่เราทำไมเราขอบพระคุณพระเจ้า มันเป็นเพียงแค่เรื่องงมงายเป็นเรื่องของหลักการต้องทำแต่จริงๆแล้วการขอบพระคุณพระเจ้าเนี่ยเนื่องจากแสดงออกถึงความมั่นใจในพระเจ้าที่เราเชื่อ เราเชื่อว่าพระเจ้ารักเรา นะฮะแล้วเปาโลก็เน้นย้ำในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อยี่สิบเจ็ดว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นเป็นผลอันดีต่อผู้ที่รักพระองค์พระเจ้ารักเราและเราก็รักพระเจ้า และเมื่อถ้าพระเจ้ารักเราทุกสิ่งพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นกับเรานั้นย่อมเชื่อมั่นได้ว่ามันเป็นผลอันดีต่อผู้ที่รักพระองค์เรียกว่ามีผลดีมากกว่าผลเสีย แต่ปัญหามันก็เกิดอยู่ที่ว่าขณะที่เรากำลังเดินชีวิตไปนั้นเราอาจจะมีความรู้สึกไม่พึงพอใจไม่ชอบใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางครั้งบางคราวมีความรู้สึกว่าเจ็บปวดในอารมณ์ความรู้สึกหรือเจ็บใจก็ตามแต่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าเรากำลังเจอเหตุร้าย แต่คนที่เชื่อในพระเจ้าจะมีความมั่นใจว่าเหตุร้ายที่เราเผชิญอยู่ขณะนี้ยังอันดับแรกเราชนะ อันดับที่สองหลังจากชนะแล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับเรามาก นะฮะผลอันดีจะเกิดขึ้นตามมานั่นคือสิ่งที่สำคัญเมื่อคนที่เขาฝึกคนเนี่ย นะฮะการฝึกทหารฝึกอะไรตามแต่ฝึกคนทำงานทำธุรกิจนะฮะเขาก็พยายามให้โจทย์ยาก นะฮะให้เราทำ นะฮะไม่ได้ให้โจทย์สบาย ให้ปัญหาใหญ่ๆกับเรา เพื่อเราจะไปแก้ไขปัญหาและถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาได้มันเป็นองค์ความรู้ใหม่ของเราและทำให้เราเกิดความเข้าใจในธุรกิจที่เราทำนั้นและก้าวเดินต่อไปหรือว่าจะเป็นเรื่องของทหารตำรวจที่ต้องฝึกฝนมากมายเพราะว่าคนนี้ต้องเผชิญกับการต่อสู้ นะฮะต้องอาศัยความอดทน นะฮะในการจะกลั้นใจหรือเขาเรียกว่าอะไรอดกลั้นเพื่อจะไม่โต้ตอบ เพราะว่าถ้าไม่งั้นปั๊บเนี่ยอารมณ์ขึ้นมาปั๊บเนี่ยทำให้เสียหาย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นการฝึกให้อดทนการฝึกให้ ทำงานยากๆมันเป็นผลดีกับเรา ดังนั้นพระเจ้าเนี่ยบางทีพระองค์ให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเรากับเรานั้นยากเกินความรู้สึกของเรา ที่จริงไม่เกินอะแต่ในความรู้สึกโอ้โหมันยากขนาดนี้แต่เมื่อเราไว้ใจในพระเจ้าวางใจขอบพระคุณพระเจ้าที่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นเหตุการณ์ร้ายๆนี้เกิดขึ้นและเราสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าในมุมที่เรา เห็นว่าดีได้ ในเหตุร้ายนั้นมันมี สิ่งดีอยู่ด้วยเพียงแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนตัวอย่างเช่นที่เคยยกเรื่องใหม่ๆก็คือว่าเมื่อเราขับรถไปชนต้นไม้ นะเมื่อเราขับรถไปชนต้นไม้ รถเสียหายมาก นะฮะเราบาดเจ็บนิดหน่อย นะครับสิ่งที่เราคิดเสมอว่าจะเอาเงินที่ไหนไปซ่อม นะถ้ามีประกันก็ดีไปไม่มีประกันก็มีปัญหาถึงแม้มีประกันแต่ก็ใช่ว่าจะจะจะแก้ไขได้เลยก็ต้องมีเวลาในการรอคอยการที่เราต้องใช้รถโดยเฉพาะคนที่มีรายได้จำกัดก็ทำให้เราไม่สามารถใช้รถได้ ในความรู้สึกโอ้โหมันแย่ นะครับแต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง ที่ถือว่ามันดีคือว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเราไม่เป็นอะไรมากนักเราก็ขอบคุณพระเจ้าเรื่องนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของเราและขอบคุณที่สองก็คือว่าขอบคุณว่าทุกสิ่งที่เราทำนั้นพระเจ้าดูแล นะทุกสิ่งเราทำนั้นพระเจ้าปกป้อง นะครับไม่ต้องกลัวนั่นคือสิ่งที่ให้เราเชื่อใจไว้ใจวางใจพระเจ้าและให้เราเชื่อมันว่าเมื่อผ่านพ้นเหตุการณ์วิกฤตผ่านพ้นปัญหาไปผ่านพ้นการต่อสู้ไปเราจะเห็นสิ่งดีที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราฉะนั้นให้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับทางโอเคเมื่อคราวที่แล้วยกตัวอย่างของของโยเซฟใช่ไหมนะฮะที่พี่น้องขายเข้าไปนะฮะโดยพื้นฐานน่าจะรู้สึกแย่ แต่ที่ผ่านมาชีวิตเขานั้นมีการช่วยเหลือพระเจ้ามาตลอดจนสุดท้ายเขาประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่คือได้เป็นนายกรัฐมนตรีของ อียิปต์นะครับซึ่งรองจากฟาโรห์นะครับฟาโรห์เองก็เจอปัญหามากมายก่ายกอง นะฮะถูกจับถูกเฆี่ยนถูกตีมากกว่าพระเยซูอีกพระเยซูถูกเฆี่ยนครั้งเดียวสามสิบเก้าครั้งแต่เปาโลนั้น ห้าครั้ง ครั้งละสามสิบเก้าที เจอเผชิญปัญหาโพยภัยมากมายแต่เปาโลขอบพระคุณพระเจ้า ในสิ่งต่างที่เกิดขึ้นเพราะเปาโลคิดเสมอว่าสิ่งที่เขาเผชิญนั้นก็ไม่เท่ากับพระเยซูเผชิญ หนักกว่า พระองค์สามารถทนได้และพระองค์ยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานการขอบพระคุณพระเจ้านั่นก็หนุนใจทั้งหลายนะครับว่าให้เราเรียนจากการขอบคุณพระเจ้าในทุกเรื่องนะฮะอย่างน้อยที่เรามองเห็นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเพราะเรามีพระเยซูเป็นต้นแบบ นะฮะการขอบพระคุณพระเจ้านั้นเราก็มองดูที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีสิ่งดีอะไรที่เราสามารถจะขอบพระคุณพระเจ้าณเวลานั้นได้ นะฮะและการขอบพระคุณเจ้านั้นเราเชื่อเสมอว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลอันดีต่อผู้ที่รักพระองค์ให้เราขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวสิ่งดีจะเกิดขึ้นเมื่อเราสามารถยืนใจกับพระเจ้าและชนะปัญหานั้นได้เราสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำเรานะครับร่วมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าอวยพรในการหลายจะเรียนรู้จักการขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะการขอบคุณนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าการขอบพระคุณนั้นทำให้เรามองเห็นสิ่งที่ดีการขอบพระคุณนั้นทำให้เราเห็นการอัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นต่อมาเราขอบคุณในความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับปัญหาที่ท่านกำลังเผชิญอยู่อย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ ยิ่งขอบพระคุณ ยิ่งเห็นการอัศจรรย์
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ